ครับสวัสดีครับ ก็ ช่องนายนะครับ ครับก็คลิปนี้พามาดูนี่ครับ ไอ ปลูกมันในนานี่ครับ นี่ครับก็ ปลูกยังไม่เสร็จครับ ยังเหลืออีก เยอะเลยครับทั้ง ก็ติด ติดงานศพอยู่ก็เลยไม่ได้ปลูกเลยครับคราวนี้ ก็ยังไม่ เรียบร้อยดีครับ ยังไปนู่นไปนี่อยู่ ก็เลยไม่เสร็จสักทีครับ ก็นี่ครับ ไอจะมาพูดถึงเรื่องไอปลูกมันนี่ครับ ไอปลูกมันในนานี่ครับไอหลายคนสงสัยครับว่า มันจะได้เลยครับ แล้วมันจะ มันจะได้กำไรเลยครับ คิดง่าย ๆครับ เพราะว่ามัน แป๊บเดียวครับนี่ สี่ห้าเดือน แต่บางที่ก็ได้หกเดือนอยู่ครับห้าหกเดือนได้อยู่ แต่บางที่ก็ได้สี่เดือนก็มีครับสี่เดือนครึ่งก็มี แต่นาผมนี่ประมาณห้าเดือนนะครับ ประมาณห้าเดือน ตอนนี้ปลูกยังไม่เสร็จอยู่ครับนี่ นี่ตัวนี้ก็ยกร่องไว้ ก็ปลูกนี่ครับ เหลือเหลือตรงนั้นครับ ตรงต้นไม้นะครับ มาหา มาหาตอนี่ครับ แล้วก็ไปหาโพนนะครับ ก็สุดป่ายูคานะครับ ที่เหลือ ก็ตรงนี้ก็ปลูกแล้วครับนี่ ถามว่า มันจะเหลือไหมก็ มันก็ขึ้นอยู่กับ การที่เราทำนะครับ มันไม่ได้ว่า แบบว่า เหลือเพราะอะไรหรือไม่เหลือยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับ เราทำนี่ครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีแต่จ้างนี่ครับ ถ้าเรามีแต่จ้างนี่มัน มันยังไงก็ไม่เหลือครับ สมมุติว่า รถไถนะครับ สมมุติว่ารถไถเราก็จ้างเขาไถนี่ สมมุติว่าไร่หนึ่งเอาเปรียบเทียบไร่หนึ่งครับ ไร่หนึ่งนี่เปรียบเทียบ ว่าเขาไถนี่ ไถแล้วก็ยกล่องนี่ครับ ก็ไถสองร้อยยกล่องสามร้อยเป็นห้าร้อยใช่ไหมครับ แบบไม่ได้ปั่นนะครับ ไม่ได้ปั่น ก็ไถแล้วก็หว่านปุ๋ยแล้วก็ยกล่องเลยครับ ก็ตีไปห้าร้อยไร่ละห้าร้อยครับ ไถสองร้อย ยกล่องสามร้อยต่อไร่เป็นห้าร้อยนะครับ แถวบ้านผมก็จะประมาณนี้ครับ แล้วห้าร้อยต่อไร่นี่ เราก็เสียค่าปุ๋ยอีก ประมาณ ประมาณร้อยห้าสิบบาทต่อไร่นะครับ ประมาณร้อยร้อยห้าสิบบาทต่อไร่ เพราะว่า ใส่ หนึ่งกระสอบนี่มันใส่ได้สามไร่นะครับ เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ ผมใส่ปุ๋ยยูเรีย แต่ว่า ใส่หนึ่งกระสอบนี่ ต่อสามไร่ นะครับ แล้วก็ ไร่หนึ่งก็อยู่ประมาณกระสอบหนึ่งมันห้าร้อยห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ตีไปร้อยห้าสิบบาท ไร่หนึ่งใส่ไปประมาณร้อยห้าสิบบาท บวกกับค่าไถเป็น หกร้อยห้าสิบบาท เป็นหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไร่ นี่ยังไม่รวมค่าไปซื้อต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกราคาไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมันไปซื้อแบบเหมานะครับ สมมุติว่าเต็มกระบะรถยนต์หนึ่งนะครับ ก็พูดกันไปเลยครับ แบบเหมากับเจ้าของสวนเขาครับ ว่าสามร้อยอย่างนี้ครับสามร้อยบาท แต่บางที่ก็ให้ฟรีก็มีนะครับ ไอ้ต้นมันนี่บางที่ก็เขาให้ตัดเอาเลยก็มีครับ แบบไม่ได้ซื้อ นี่แหละครับที่ว่าใครใครขยันทำนี่มันจะจะมีส่วนส่วนได้เยอะครับ ส่วนได้กำไรเยอะครับ ถ้าใครขยันนี่ก็ไปตัดเอาเองเลยครับ ไม่ต้องไปซื้อแบบที่เขาตัดไว้ ก็เขาให้ฟรีก็มีนะครับ บางบางที่ บางที่เขาให้ฟรีก็มี ซื้อก็มีครับ แต่ว่าซื้อแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ร้อยสองร้อยสามร้อยอย่างนี้ครับ หรือห้าร้อยอย่างนี้เอาไปทั้งสวนเลยอย่างนั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้ผมก็ต้นมันนี้ได้มาฟรีนะครับ ก็บางมันมันมาไม่พร้อมกันนะครับ บางที่บางบางช่วงก็ได้ซื้อบางช่วงก็ได้ฟรีนะครับ ก็แต่ละปีไม่เหมือนเหมือนเดิมนะครับ แล้วคราวนี้สมมติว่าคิดคิดคิดว่าซื้อแล้วกันนะครับ สมมติว่าซื้อต้นมันไร่หนึ่งนี่ไร่ละเท่าไหร่ดี ตีไปสองร้อยนะครับ ซื้อต้นซื้อพันพันต้นมันนี่ไร่หนึ่งสองร้อยไร่หนึ่งสองร้อยก็บวกกับค่าไถค่าปุ๋ยหกร้อยห้าสิบก็เป็นแปดร้อยห้าสิบนะครับ ทั้งต้นมันทั้งค่าไถค่าปุ๋ยนี่แปดร้อยห้าสิบนี่ครับ แล้วปลูกปลูกเองหรือเปล่าตัวนี้ ถ้าสมมุติว่าเราปลูกเอง <coughs> สมมุติว่าเราปลูกเองมันก็ไม่ได้จ้างใช่ไหมครับ คือเขายกร่องไว้ให้แล้วเราก็มาตัดตัดปลูก ก็เสียเท่าที่เสียนะครับ ไร่ละแปดร้อยประมาณไร่ละแปดร้อยครับ ตีไปประมาณนี้แหละครับ ไร่ละแปดร้อยถึงตอนถอนขายนี่ก็ยังไม่จบนะครับ ก็ถึงตอนถอนถอนขายนี่ ก็จะจ้างหรือเปล่า จ้างเขาขนให้หรือว่าเรามีรถขนเองนี่ครับ แต่ถ้าเราไม่มีรถขนเองนี่แนะนำว่า ปลูก อย่าอย่าปลูกดีกว่าครับ เพราะว่ามันมันจะมีใช้ต้นทุนเยอะมากเลยครับ เพราะว่าไหนจะจ้างคนถอนไหนจะจ้างรถอีกครับ มันจะไม่เหลือนะครับ เพราะว่ามันนานี่ไร่หนึ่งอย่างมากก็ แถวบ้านผมก็ได้ประมาณสองตันนะครับ นี่ครับ ไร่หนึ่งได้ประมาณสองตันนะครับไอแถวอำเภอ น้ำเกี้ยง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไร่หนึ่งได้ประมาณสองตัน ถ้าปีไหนมันไม่งามก็ไม่ถึงนะครับ ถ้าปีไหนมันงามมากๆแบบ งามแบบมากๆเลยครับมันมันเป็นบางปีนะครับ ก็สองตันกว่าเกือบสามตันก็มีนะครับไร่หนึ่ง นะครับ นี่ครับแค่ตรงนี้ไปแค่ข้างหน้านี่ มานี่ก็เป็นตันแล้วครับนี่ถ้าปีไหนมันมันงามนะครับ ถ้าปีไหนมันไม่งามก็สุดนู่นก็ไม่ถึงครับไม่ถึงตัน นะครับเกือบไร่นะครับ เกือบไร่ไร่หนึ่งนี่ได้แค่ตันเดียวก็มีครับบางปีที่มันไม่งาม นะครับก็ ลองคิดเล่นๆดูครับถ้าสมมติว่าปลูกมันนี่ได้ไร่ละตันสิบไร่ก็สิบตันใช่ไหมครับ สิบตันถ้าโลละ บาท ปีที่แล้วบาท บาทห้าสิบบาทสี่สิบห้า เอาตีไปบาทสี่สิบนะครับ ปีที่แล้วผมขายได้บาทสี่สิบ ก็ตกไป มันได้สิบไร่นี่ได้ประมาณ ประมาณสิบสามตันครับ ส่วนปีที่แล้วน่ะ ได้ยี่สิบตันนะครับดูดูครับปีที่แล้วนี่ไอ้มันนี่แย่ที่สุดเลยครับ คือไม่งามเลยครับปีที่ผ่านมานี่ ก็ปีก่อนน่ะดีครับปีก่อนเนี่ยไร่หนึ่งนี่ได้สองตันเลยครับ สิบไร่ก็ยี่สิบตัน เอาตีไปไร่ละตันพอครับคิดว่าคิดต่ำๆไว้ครับอย่าไปคิดสูง ถ้าคิดต่ำๆไว้มันก็ ไม่พลาดแน่นอนครับแต่ถ้าเราคิดสูงนี่มัน มันจะมีโอกาสพลาดได้ครับ แต่ถ้าเราคิดต่ำๆไร่ละตัน ไร่ละตันพอนี่สิบไร่ก็สิบตันสิบตันโล โลละบาทสี่สิบ มันก็หมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันบาทถ้าโลละสองบาทก็สองหมื่น นะครับถ้าโลสองบาทก็สองหมื่น ก็ประมาณนี้ครับถ้าไร่ละสองตันนี่ ก็สิบไร่ก็ยี่สิบตัน ถ้าโลบาทสี่สิบนี่มันก็สองหมื่นสองหมื่นแปด ใช่ไหมครับ สองหมื่นแปดแต่มันมันไม่ได้แค่ไร่ละตันหรอกครับมันต้องมากกว่านั้นอยู่แล้ว ถึงมันไม่งามมันก็ประมาณอย่างมากก็ตันสี่ตันห้าอยู่ครับต่อไร่หนึ่งนี่ครับ แต่ถ้ามันงามๆนี่มันจะสองตันขึ้นนะครับปีไหนที่มันงามนี่ครับ แล้วเราขยัน ฉีดยาเร่งไอ้เร่งหัวนี่ครับ มันจะได้ดีครับ ไร่หนึ่งก็สองตันขึ้นนี่สิบไร่ยี่สิบตันนี่ก็ ถ้าโลสองบาทนี่สี่หมื่นเลยนะครับ ถ้าโลสองบาทนี่สี่หมื่น นี่ครับก็ใครที่จะปลูกมันก็ลองคิดดูดีๆนะครับ มาดูฝั่งนี้มั่งครับ นี่ครับต้นมันก็ถ้าเราจะปลูกมันนานะครับก็ ปลูกไอ้ร่องมันนี่เอาไม่ต้องเอาห่างนะครับ แนะนำว่าอย่าเอาห่างนะครับ ใครคิดที่จะปลูกห่างๆนี่อย่าเลยนะครับไอ้เสียดายเสียดายที่นะครับ แต่ว่าถ้ามีต้นมันเยอะๆนี่แนะนำเอาถี่ครับ ทีความหมายที่ว่าถี่นี่คือ ไม่ใช่ว่าถี่ระยะปลูกเนี่ยครับ ระยะปลูกนี่เราเราเราไม่ต้องเอาถี่นะครับ ก็ขั้นต่ำ สี่สิบเซนนะครับ หรือ สามสิบห้าเซนประมาณนี้ครับ ประมาณสามสิบห้าเซน ให้เอาประมาณสามสิบห้าเซนครับ จะดีมากเลยครับ แล้วร่องมันนี่ครับ ให้ห่างกันประมาณสัก หกสิบนี่ครับ ประมาณหกสิบเซนนี่ครับ เพราะว่าไอ้มันในนานี่มันมัน ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับต้น จะเบียดกันนะครับ มันก็ได้ถอนออกก่อน เพราะว่ามันถึงตอนที่เราจะหว่านข้าวใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้เราก็ถอนออกอยู่ดี ก็ไม่จำเป็นต้องเอา ห่างนะครับ นี่ครับ ก็ปลูกไว้ประมาณนี้ครับนี่ นี่ร่องก็ ไม่ต้องเอาห่างมากครับ นี่ครับ ถ้า ปีปีนั้นผมปลูกไอ ห่างกัน ประมาณนี้แหละครับ แล้วคราวนี้นี่ประมาณนี้ครับ ไอเหมือนในคลิปนี้ครับ ก็ไร่หนึ่งนี่ตกสองสองตันครึ่งนะครับ สองตันครึ่งเลยครับไร่หนึ่ง ก็ ผมลองผิดลองถูกลองถูกมาทุกปีครับ บางปีปลูกห่าง ปีไหนที่ปลูกห่างก็ อย่างว่าครับ ก็ได้ได้น้อย ได้น้อย หัวหัวใหญ่ก็จริงครับ แต่ว่า ถ้าคิดต่อไร่แล้วได้ได้น้อยกว่าปลูกที นะครับ ได้น้อยกว่าปลูกที ปลูกทีจะดีกว่าครับ เอออันนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วครับนี่ ก็ออกมา ปลูกไม่เสร็จสักทีครับ มันแค่หน่อยเดียวเอง นู่นครับ ก็เหลือ ตรงต้นไม้นู่นครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้ นี่ฝั่งทางนี้ยังเลยครับ ดูดิไถจนหญ้าขึ้นเลยครับนี่ ไถไว้นานจัด ก็จะเอาคาดมาคาดครับ ให้มันกบหญ้า แล้วค่อยยกล่อง ครับ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ เสียง เสียงที่บันทึก ที่ผมใช้กล้องบันทึกนี่ครับ ก็เสียงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เสียงจะไม่สมจริงเท่าไหร่ เดี๋ยว รอให้ผมได้กล้องใหม่ก่อนครับ เดี๋ยวจะ ถ่าย ให้มันดีกว่านี้ครับ ก็ อันนี้ก็มีคนทักท้วงมาอยู่ครับว่าเสียงมันไม่สมจริงเท่าไหร่ แต่ภาพก็พอได้ ภาพก็พอได้อยู่ครับ แต่ว่าเสียงมัน ไม่ผ่านสำสำหรับผมผมก็ว่าไม่ผ่านเหมือนกันครับ เพราะว่ามัน เสียงมันจะบางๆแบนๆยังไงไม่รู้ครับ ก็ เป็นที่ผมใช้ถ่ายตอนนี้ก็เป็น Realme นะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือ Realme ก็ไม่มีเงินซื้อพวกอะไรนะ GoPro อะไรพวกนั้นนะครับ กล้อง GoPro หรือ iPhone เหมือนเขานะครับ ไม่มีเงินซื้อ ก็ใช้แบบนี้ไปครับ ตามมีตามเกิด ครับก็ เดี๋ยว คลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ